วังวนแห่งชีวิต บทความนี้เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังท้อแท้ ผิดหวัง พลาดหวังเป้าหมายในชีวิต ลองมาฟังดูนะครับ วังวนแห่งชีวิต ว่ากันว่า ในชีวิตของคนเรานี้ ตั้งแต่เกิดมาเป็นเด็กๆ วังวนแห่งชีวิตนั้น บางคนก็อยากก้าวกระโดด เพื่อที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต โดยการก้าวกระโดดเพื่อจะเป็นผู้ใหญ่ให้เร็วขึ้น การเป็นผู้ใหญ่นั้น จะคิดจะทำอะไร มันก็ทำได้ตามใจชอบ จะไปสูบบุหรี่ จะไปดื่มเหล้า หรือว่าจะไปเที่ยวผู้หญิง ก็สามารถทำได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวผู้ปกครอง หรือครูบาอาจารย์จะดุด่าว่ากล่าว หรือว่าทำโทษเอาได้ เพราะว่าเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมครับ แน่ละ ในการนั้นก็ไม่มีใครคอยบังคับ ชี้แนะ ชี้นำแนวทางชีวิต ซึ่งมันดูน่ารำคาญ น่าเบื่อหน่ายที่สุดเลย เฮ้อ ก็ได้แต่คุณคิดว่า เมื่อไรนะ จะได้เติบโตกันเป็นผู้ใหญ่กันเสียที นั่น นั่นเองก็เช่นกัน เด็กหนุ่มวัย สิบสาม ปีคนนี้ เขาก็มีความใฝ่ฝันอยากเติบโตเป็นผู้ใหญ่เหมือนกัน และแล้ววันหนึ่ง วันที่เขารอคอย มันก็มาถึง เขาได้เป็นผู้ใหญ่สมใจ วันที่เขาอายุย่างเข้า ยี่สิบ ปี และนั้นก็เตรียมพร้อมเข้าสู่การเกณฑ์ทหาร แน่ละครับ ชายไทยอย่างนั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มุทะลุดุดันก็จริง แต่เขาก็กลัวการจับฉลากได้ใบแดง โดยการถูกเกณฑ์คัดเลือกเป็นทหาร แต่โชคดีที่นั้นเขาจับได้ใบดำ นั่นหมายถึงว่าชีวิตนี้การเป็นทหารรับใช้ชาติของเขายุติลง นั่นไม่ต้องกลัวการถูกเกณฑ์ทหารอีกต่อไป นั้นรู้สึกดีใจมาก กระโดดโลดเต้นชัยโยโหยุ เขาบอกว่า พ่อครับ ผมไม่ต้องคิดมากเรื่องการกลัวถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารอีกแล้วนะครับ หลายวันต่อมา นั้นก็ตัดสินใจเดินทางเข้าเมืองเพื่อหางานทำ การศึกษาจบแค่มัธยมศึกษาปีที่หกอย่างเขา และก็ไม่ได้เรียนต่ออะไร ก็ต้องหางานที่พอจะทำได้ เช่นว่าพนักงานร้านสะดวกซื้อ หรือลูกจ้างในบริษัทส่งของเท่านั้นแหละที่นั้นพอจะทำได้ และแล้ว นั้นก็สามารถเข้าทำงาน เป็นผู้ดูแลรีสอร์ทแห่งหนึ่ง โดยได้ค่าจ้างวันละสามร้อยบาท เดือนหนึ่งเขาก็รับ เก้าพัน บาทเต็มๆ แถมเจ้านายของนั้นก็ใจดีอีกต่างหาก มี โอ ที และก็ทิปพิเศษให้ทุกวัน นันบอกว่างานอย่างนี้ ทำแล้วสบายใจ เขาน่าจะอยู่ได้นาน นันยิ้มร่าพอใจในชีวิตของคนหนุ่มอย่างเขา แต่ยังว่านั่นแหละครับ พอนั้นทำได้ไปไม่ถึงสองเดือน นั้นก็เจอปัญหากับชีวิต นั่นก็คือปัญหาโลกแตกเหมือนอย่างที่คนทั่วไปเขาจะเจอกัน นั่นคือ ปัญหาเงินขาดมือ โอ้โห ปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่เลยแหละ เป็นปัญหาที่ติดเทรนด์ใน Twitter อันดับหนึ่งเลยแหละ ปัญหาเงินขาดมือ เงินขาดมือก็คือเงินไม่พอใช้นั่นแหละครับ พอวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ของเดือน นั้นก็เหลือเงินติดตัวอยู่ไม่ถึงร้อยบาท นั่นเป็นปัญหา ที่เขาต้องแก้ไขล่ะ ไหนจะค่ากิน ไหนจะค่าน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์ไปทำงานที่รีสอร์ทอีกต่างหาก มันอยู่ได้ไม่ถึงเดือนหรอกนา เงินไม่ถึงร้อยเนี่ย เพิ่งวันที่ ยี่สิบสอง เอง ปัญหานี้ นันคิดแล้วก็เครียด แต่คนอย่างนั้นมีหรือทางจะตัน แน่ละ เขาย่อมคิดหาทางที่จะเอาตัวรอดให้ได้ในเดือนนี้ นั่นก็คือตัดสินใจยืมเพื่อนเลยดีกว่า เขารีบไลน์ไปบอกเพื่อน คนหนึ่งซึ่งกำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย เพื่อนคนนั้นชื่อออส เพื่อนคนนี้เคยเรียนด้วยกันแต่ชั้นมัธยม แต่เพื่อนคนนั้นเขาเรียนต่อ เพื่อนชื่อออสตัดสินใจโอนเงินมาให้เขา